ผู้พิทักษ์ผืนป่า โทบี้กับริกกี้ วันนี้เสนอตอน ปริศนาแห่งทะเลสาบเงา หลังจากการต่อสู้กับวิหคเงาในทุ่งดาวตก โทบี้กับริกกี้พักอยู่ใกล้ลำธารเล็กๆริมป่า แสงดาวส่องสะท้อนผิวน้ำเป็นประกาย ราวกับกระจกธรรมชาติ เสียงน้ำไหลชวนให้ผ่อนคลาย ริกกี้นั่งแกว่งหางพลางถอนหายใจยาว โทบี้ เราเจอเงาดำในหลายรูปแบบแล้ว แต่ทำไมมันถึงยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆล่ะ โทบี้มองไปยังผืนป่ามืดด้านตะวันออก ดวงตาแน่วแน่ เพราะมีบางสิ่งกำลังเรียกพวกมันมา ก่อนที่ทั้งคู่จะพูดต่อ ท้องฟ้าเหนือทะเลสาบใหญ่ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า สว่างวาบขึ้นชั่วครู่ แสงนั้นไม่ใช่แสงดาว แต่เป็นแสงเย็นเยียบสีเงินจางๆ ราวกับเงาที่มีชีวิต เอลดาริน กวางเฒ่าที่มาหาพวกเขาในความฝัน ปรากฏขึ้นในหมอกกลางคืน พวกเจ้าต้องไปที่ทะเลสาบเงา ที่นั่นมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ โทบี้กับริกกี้ออกเดินทางในรุ่งเช้า เส้นทางเต็มไปด้วยกกสูงและหนองน้ำ ร่องรอยสัตว์ป่าหายไปเหมือนทุกชีวิตเลี่ยงทางนี้ ริกกี้พึมพำเบาๆ เหมือนป่านี้หายใจช้าลงทุกที ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทะเลสาบใหญ่กลางป่า ผืนน้ำกว้างสงบจนเหมือนกระจก แต่กลับสะท้อนภาพของท้องฟ้าอีกแบบหนึ่ง เป็นฟ้าที่เต็มไปด้วยเงามืดมนแทนที่จะเป็นดวงดาว เมื่อมองลงไปในน้ำ โทบี้เห็นตัวเอง แต่ไม่ใช่ตัวจริง เงาสะท้อนของเขามีดวงตาสีแดงและยิ้มร้ายกาจ ริกกี้สะดุ้ง โทบี้ เงาของนายมันขยับเอง ทันใดนั้น เงาดำทะลักออกมาจากพื้นน้ำ รูปร่างเป็นโทบี้อีกตัวที่เต็มไปด้วยหมอกดำ เงาของผู้พิทักษ์ มันคำรามเสียงต่ำ เจ้าคือแสงสว่าง และข้าคือความมืดที่ไม่อาจหลีกหนี การต่อสู้เริ่มขึ้น โทบี้พยายามใช้พลังหินไฟ แต่แสงไฟถูกกลืนเข้าไปในร่างเงาทันที ริกกี้กระโดดเข้าช่วย ขว้างผลโอกเรืองแสง แต่เงาดำนั้นกลับหลบอย่างรวดเร็ว และหัวเราะเยาะ โทบี้หอบหายใจ ไม่ว่าจะโจมตีแค่ไหน มันเหมือนรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเรา เอลเดรินปรากฏขึ้นชั่วครู่ริมฝั่ง เสียงก้องดังก้องในใจทั้งคู่ เจ้าไม่อาจชนะเงาด้วยการปฏิเสธมัน จงยอมรับมันเป็นส่วนหนึ่งของเจ้า โทบี้หลับตาสูดหายใจเข้าลึกๆ เขาไม่ได้คำรามด้วยความโกรธอีก แต่เปล่งเสียงออกมาจากหัวใจที่สงบ ถ้าเจ้าคือเงาของข้า งั้นเจ้าก็คือข้าเหมือนกัน เงาดำนั้นชะงัก ร่างมันสั่นไหวราวกับกำลังแตกออกเป็นชิ้นๆ ริกกี้เข้าใจทันที เขากระโดดขึ้นบ่าของโทบี้ ตะโกนออกไป เราไม่ได้ต่อสู้เพื่อลบเงา เราต่อสู้เพื่ออยู่ร่วมกับมัน ทันใดนั้น แสงจากดาวบนฟ้าและเงาจากผืนน้ำรวมเข้ามาในร่างโทบี้ ร่างเงาค่อยๆจางหาย กลายเป็นแสงและหมอกที่หายไปกับสายลม เมื่อทะเลสงบอีกครั้ง น้ำใสสะท้อนท้องฟ้าจริงกลับมา และที่ก้นบ่อปรากฏเงาของหอคอยโบราณที่ลึกลงไปใต้ผิวน้ำ เอลเดรินเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เมื่อเจ้ายอมรับเงาของตนเอง เจ้าได้กุญแจดอกแรก สู่หอคอยแห่งรากป่า โทบี้มองน้ำในทะเลสาบด้วยแววตาแน่วแน่ ริกกี้จับหางเขาไว้แน่น งั้นจุดหมายต่อไปของเราคือในนั้นสินะ โทบี้ยิ้มบางๆ ใช่ และไม่ว่าเงาจะใหญ่แค่ไหน เราจะก้าวผ่านมันด้วยกัน ทั้งคู่ยืนอยู่ริมทะเลสาบเงา แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นประกาย เหมือนสัญญาณแห่งการเริ่มต้นบทใหม่ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ